วิธี download video ใน Facebook มาเก็บไว้ในเครื่องของเรานะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ก็เราไปดูกันเลยนะครับ ให้เราเข้าไปหา video ที่เราต้องการ download ก่อนนะครับ เข้าไปใน Facebook นะครับ แต่เข้าไปใน Facebook นะครับ แล้วก็เราก็มาค้นหา video นะครับ สมมติผมอยากได้ video นี้นะครับ ก็ให้เราแตะตรงคำว่าแชร์นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือไม่นะครับ ถ้าเราแตะตรงจุด3จุดตรงนี้นะครับ เขาจะมีเขียนว่าบันทึก video อยู่นะครับคำว่าบันทึก video ในที่นี้ก็คือหมายถึงบันทึกไว้ในแอป Facebook ของเรานะครับ ไม่ใช่บันทึกลงในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการบันทึกลงในเครื่องนะครับ ให้เราถ้าเราไม่แตะตรงแชร์ตรงนี้นะครับ ก็มาแตะตรงจุด3จุดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะแตะตรงแชร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมานะครับ แล้วก็แตะคำว่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ หรือไม่นะครับ ก็แตะตรงจุด3จุดตรง video นะครับ แล้วก็แตะคัดลอกลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราได้ video เสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกมานะครับ แล้วให้เราไปที่ Google Chrome นะครับสำหรับมือถือ Android นะครับ ให้เข้าไปตรง Google Chrome นะครับ หรือมือถือระบบ iOS หรือว่า iPhone นะครับ ก็ให้เข้าไปแนะนำให้เข้าตรง Safari นะครับ อันนี้เป็นระบบ Android นะครับ ก็จะเข้าตรง Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า fbdown.net นะครับ fbdown นะครับ down นะครับ แล้วก็ .net นะครับเดี๋ยวแตะค้นหาไปเลยนะครับ จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ หลังจากขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเสร็จนะครับ ให้เราแตะตรงนี้นะครับ เข้าสู่ลิงก์ video ตรงนี้นะครับ แตะทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แตะค้างนะครับ แล้วก็แตะคำว่าวางนะครับ แค่นี้ลิงก์ที่ว่าเราคัดลอกมาเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะตรง download นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะ download นะครับ เขาก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ video เราก็จะมาตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่างนี่นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วให้เราแตะตัวเลือกเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ว่าเราจะ download เป็นแบบไหนนะครับ ระบบ SD HD นะครับ อันนี้ผมจะโหลดเป็นธรรมดานะครับ เป็น SD นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็แตะตรงนี้นะครับ บังคับให้ download SD ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up ข้างล่างนี้ขึ้นมานะครับกำลัง download 1ไฟล์นะครับ เราสามารถแตะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะแตะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ มันก็จะโชว์เวลาที่เหลือนะครับ เวลาที่เหลือ กี่นาทีนะครับ ถึงจะ download เสร็จนะครับ ขั้นตอนนี้ก็รอนะครับ รอจนกว่าเขาจะ download เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า video จะเข้ามาอยู่ในเครื่องมือถือเราจริงหรือเปล่านะครับ ก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ก็ video ก็ได้ download เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกมาเลยนะครับ ออกมาได้เลย จากนั้นนะครับให้เราไปดูนะครับในเครื่องของเรานะครับ ว่า video ได้เข้ามาอยู่ในเครื่องของเราหรือเปล่านะครับ ก็ให้เราเข้าไปตรง ตัวจัดการไฟล์นะครับ สีเหลืองๆนี่นะครับ แล้วก็แตะตรง video นะครับ เห็นไหมครับ video ก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ ตรงนี้ ก็จะอยู่ในเครื่องของเราเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ